โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Ark Mon Hunt ใน part พิเศษกันแล้วนะครับทุกคน ก็ตามธรรมเนียมของช่องเรานะ หลังจากเราถ่ายจบซีรีส์หนึ่งไปเราก็ต้องมารีวิวฐานทัพกันสักหน่อยนะฮะเคมาก็ ไม่พูดทำเพลงมากแล้วกันนะ เรามาเริ่มกันเลย จริงๆเรื่องฐานทัพนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรฮะเรามารีวิวอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ เพราะว่าหลังจาก part นั้นที่ผมรีวิวไปคราวก่อนผมก็สร้างอะไรเพิ่มเติมมาค่อนข้างจะเยอะนะฮะ เก็บมา ก็มาเริ่มจากในส่วนแรกกันก่อนฮะ ในส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของสวนข้างหน้านะ ผมอยากให้ข้างล่างมาดูเป็น Market Place มันเป็นอะไรเงี้ยฮะ ผมก็เลยเอาพวกต้นไม้มาวางไว้ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนเป็นฟาร์มชนบทอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่ก็จะมีเป็นเซนทอร์แล้วก็พวก เวโลซิเพพวกนี้นะ ก็เหมือนเป็นพวกสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้ตาม ชนบทนะฮะ นี่แล้วก็จะอัพตัวนอตนะ ส่วนตรงนี้ก็จะแปลงผักนะ แต่ว่า ตรงนี้มันเป็นแปลงผักแหละ แต่ว่าเหมือน texture มันจะ bug ๆนะ มันก็เลยไม่เป็นดินนะ แต่โอเคไม่เป็นไรช่างมันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเซนทอร์นะ เซนทอร์ก็จะเป็นเหมือนพวกร้านขายผักขายอะไรพวกนี้ฮะ แล้วก็ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของบ่อปลานะฮะ นี่ ซึ่งก็จะมีพวกปลาทั้ง3ตัวนะ ทั้งจิวลาโทดัส เบลโทดัส แล้วก็ลาวาซีออสนะ อ๋อ แล้วก็ตัวนี้ผมลืมรีวิวไปเลย ไอ้เจ้าตัวนี้มันจะเป็นตัวลูกของโอเคนอสนะ คือตอนที่ผมฆ่าบอสโอเคนอสเสร็จอะมันจะ drop ไข่มาให้ฟักเว้ย ซึ่งฟักออกมามันก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะ ข้อดีของมันก็คือมันสามารถขึ้นบกได้ฮะ แค่นั้นเลย แล้วก็ damage ที่ค่อนข้างจะแรงด้วยรู้เป็นตัวที่ดีนะฮะ แล้วก็เจ้าริวนะ โอเค แล้วก็จะมิสเซเนะก็เป็นบอสตัวแรกของซีรีส์นี้นะฮะ โอเค แล้วก็จะนาเมียวก็อยู่ฝั่งโน้น ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็น พวก หอยปูปลาต่างๆนะฮะ ส่วนพวก ทุกคนสังเกตเดี๋ยวพวกปลาแซลมอนมันเรืองแสงด้วย มันจะมีปลาแซลมอนพันธุ์หายากอยู่ตัวเดียวครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ที่มันจะเรืองแสงในลักษณะแบบเนี้ย นี่คือพันธุ์หายากนะส่วนพันธุ์ปกติจะเป็นแบบนี้หมดเลยป่ะ สังเกตได้ว่าลายมันจะไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็พวกหอยแอมโมไนท์นะ โอเค แล้วก็ ส่วนเจ้านาเมียวก็อยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่ก็จะเป็น เจ้าเทคหรือเวทานตรงนี้นะฮะ แล้วก็ผมชอบตรงน้ำตกนี่มากเลยอะคือน้ำตกนี่มันก็จะสวยฮะ มันคล้ายๆกับไอ้เจ้า Bushable Island ที่เราเคยเล่นไปซีรีส์อาปิสนะฮะโอเคแล้วก็เจ้า X Lead in Tees ก็อยู่ตรงนู้นนะ มองหน้าเข้ามาอย่างนี้ก็ คือใครที่เป็นโรคกลัวทะเลเนี่ยบอกเลยว่าช็อตนี้มันจะเป็นช็อตที่น่ากลัวมาก <laughs> จริงๆ ก็ในที่ที่ผมเลือกอยู่เนี่ยผมมาเลือกอยู่ในบริเวณนี้นะหรือว่าเป็นเกาะเล็กๆใกล้ๆกับเขตภูเขาสีเหลืองนะฮะ เป็นทำเลที่ค่อนข้างสวยเลยฮะ เพราะว่ามันเข้ากับธีมดี ธีมต้นไม้สีเหลือง แล้วก็ต้นไม้สีแดงแล้วเนี่ยเหมือนพวกฤดูกาลเนี่ยเรียกว่าฤดูกาล autumn นะ โอเค ในส่วนสวนด้านล่างผ่านไปครับ ทีนี้ก็มาในส่วนของ section หลักที่เราอยู่กันเป็นประจำกันบ้างแล้ว ในโซนขวานี่ก็จะเป็นโซนเวิร์กช็อปนะ ก็เป็นโซนอุปกรณ์ต่างๆนะก็นี่ก็เป็นพวก อุปกรณ์ copper อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรต่างๆนานานะฮะแล้วก็มีเตาเผาอะไรพวกนี้ก็ simple นะ ตามที่เรามีทุกซีรีส์แหละ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของเครื่องสแกน แล้วก็ไอตัว Tek Replicator นะซึ่งเจ้าเครื่องสแกนนี่ก็เหมือนที่ทุกคนรู้จักกันอ่ะก็สามารถเอาไว้สแกนไดโนเสาร์ได้ฮะมันมี ตัวอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยเผื่อจะได้ไปจับฮะ แล้วก็ในส่วนนี้ผมก็จะเลี้ยงสัตว์ไว้บางส่วนนะคือแค่บางส่วนจริงๆที่ผมรู้สึกว่าเอามาใส่แล้วมันจะดูดีนะ ตามสวนหลังบ้านเนี่ย ก็มีตัวอะไรก็ลองไล่ๆกันไปนะฮะ ก็จะมีอยู่สองประเภทนะอย่างแรกคือตัวที่ ใส่มาตกแต่งกับอีกส่วนนึงคือตัวที่เน้นใช้งานนะในอย่างเจ้าสตีเจียนี่ก็เน้นใช้งานครับเนอร์กิก็เน้นใช้งานฮะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นี่ผมใส่มาเอาเท่เฉยฮะแล้วก็พวก Elder Dragon ต่างๆนะวอลฮาซาร์เทออสตาเวลคาน่า พุชาร่ากราวินัสที่ไม่เกี่ยวนะไม่ใช่ Elder Dragon นะฮะ คาเมลิออสอัลบานะครับ แล้วก็ไททัน60 เมตรกับไททันลิงที่ผมวางไว้ตรงนี้เพราะว่าพอเรามองมาจากกระจกข้างในอ่ะในไอตรงนั้นอ่ะพอมองมาเห็นในพวกนี้แล้วผมว่ามันเป็นวิวที่สวยมากเลยฮะ แล้วก็จริงๆตรงนี้มันจะเป็นเครื่องปั๊มลูกบอลหิมะนะ แต่ว่าผมไม่อยากเปิดไว้มันจะ lag เอานะฮะ เนี่ยพอเวลามันปั๊มมามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ พอเป็นอย่างนี้เราก็สามารถเอามาปาได้นะ โอเคเอามา นี่ นี่เอามาปาแบบนี้ได้นะ แบบนี้นะครับเป็นไงโคตรเท่อ๋อ เป็นไงโอ้โคตรดูดีดูจ้าบอะฮะ แล้วในโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนของพวกตัว manifestation นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกตัว tame ให้มัน drop มาจากพวกบอส manifestation ทั้งหลายนะ ซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ3ตัวนะฮะ ก็ตามนี้เลย แต่เกมโดยโซนนี้กันบ้างฮะในโซนนี้ก็จะเป็นโซนของพวกโรงเรือนต่างๆนะ ก็ตามที่เห็นกันแหละครับโมเดลก็โมเดลเดิมๆนะที่ผมเคยใช้ไป เพราะว่าคือมันสามารถปลูกผักได้หลายแปลงดีฮะ แล้วมันก็แบบพื้นที่ด้วย โอเคทุกแปลงก็จะเหมือนกันไปหมดเลยเนาะ ยกเว้นผักที่ปลูกก็เป็นผักคนละอย่างนะแต่เอาว่าผมลืมมาเก็บอ่ะโอเคแค่นี้นี่นี่ โอเคโหดูดิฮะไอ้เหี้ยกูไม่ได้เก็บมานานนี่แม่งผักเพียบเลยโอเคช่างมันจบซีรีส์แล้วได้ป่ะ <laughs> คงไม่ใช้แล้วฮะ โอเคซึ่งมันก็จะประมาณนั้นนะฮะสำหรับในเขตรอบๆเนาะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปในตัวบ้านกันต่อเลย นี่ก็จะเป็นในตัวบ้านของเรานะ หรือว่าเป็นสำนักงานของ The Commission นะ ก็ในซีรีส์นี้นะ อย่างที่ทุกคนเห็นกันไปว่าเราจะตกแต่งกันในแนว steampunk นะ หรือว่าเป็นบ้านที่ทำมาจากทองแดงแล้วก็เน้นไปที่สีเหลืองสีส้มนะฮะ แล้วก็ดูจากความวิจิตรศิลป์นี่ดิฮะ ผมชอบอันนี้มากเลยไอ้ที่มันเป็นกระจกแล้วก็ ย้อมสีแบบเนี้ย ผมว่าสวยเนี้ยมันดูเป็นงาน art style โกธิกดี แล้วก็มาถึงห้องเจ้าปัญหาของเรานะครับ นี่ก็คือห้องประชุมของ The Commission นะจนถึงตอนนี้เขาก็ยังยืนประชุมกันอยู่นะไม่รู้ประชุมกันทำไมก็โอเค ปล่อยพวกเขาไปเราจะไม่เข้าไปยุ่งนะฮะ <laughs> โอเคป่ะ แล้วก็ในโซนนี้นะครับ ในโซนนี้ตอนแรกผมอยากจะทำเป็นโซนวิจัยนะเป็นห้องของหน่วยวิจัยอะไรเงี้ย แต่พอลองทำมาแล้วมันดูไม่ค่อยดีครับผมก็เลยเอาแค่นี้ดีแล้ว เอาไปแค่หุ่นยนต์วางไว้แค่นี้ก็พอแล้วฮะ จริงๆหุ่นนี้สามารถตั้งให้มันนี่นะ นี่ครับตั้งให้มันคุกเข่าแบบนี้ได้นะ โคตรเท่ แล้วก็นี้ก็จะเป็นหน้าต่างครับแต่หน้าต่างนี้มันจะเป็นตะแกรงเนาะเหมือนจะเป็นช่องระบายอากาศอะไรทำนองนั้นนะฮะ แล้วก็ ข้างบนนี้ก็เป็นโซนเดอร์มิสนะจริงๆในซีรีส์เดอร์มิสผมก็ไม่คิดจะทำเหมือนกันนะเพราะว่า เดอร์มิสมันก็จะห่วยฮะคือตัวที่มันมีเดอร์มิสมันก็จะมีแค่พวกตัวแบบ ตัวทั่วไปอะตัวของตัวเกมต้นฉบับฮะพวกตัว mod มันไม่ค่อยจะมีเลยเพราะงั้นมันก็เลยออกมาหน้าตาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้มันก็จะเป็นต้นคริสต์มาสแล้วก็ของขวัญนะจริงๆมีเพลงด้วย ประมาณนั้นนะฮะก็หลับไอ้เจ้าต้นคริสต์มาสก็ประมาณนี้นะ ผมว่ามันเป็น combination ที่สวยดีฮะมันอยู่ใน โซนโถงตรงกลางตรงนี้อันนี้มันเหมือนเป็นลานโล่งๆไงเป็นเหมือนห้องไว้นั่งเล่นนะนี่ตรงนี้ นี่ก็เป็นโต๊ะนะฮะเอาไว้นั่งคุยสัพเพเหระนะฮะแล้วก็มีช่องระบายอากาศด้วยถ้าทุกคนสังเกตดีนะ โอเค แล้วก็มาถึงห้องส่วนตัวผมแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องส่วนตัวผมเองนะก็การตกแต่งก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้ลงพวก mod เฟอร์นิเจอร์มานะตกแต่งก็จะได้ประมาณนี้นะฮะนี่มี maid รับใช้ส่วนตัวนะครับคนนี้นะฮะแล้วก็เตียงที่เป็นเตียงโอ้โหเตียงยังเป็นเตียงหนังเลย <laughs> ไม่ได้อัปเกรดเตียงเลยฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องออร์แกนนะที่ผมเคยรีวิวไปอย่างงี้ เล่นได้เป็นเหมือนกันไอ้เหี้ยปล่อยไปงั้นแหละ แล้วก็นี่เป็น cryo chamber นะก็เอาไว้นอนตากแอร์ป่ะเออช่างไม่รู้เหี้ยอะไรเหมือนกันนะไม่รู้ใช้คำเหี้ยอะไรช่างแม่งแล้วกันเขียนที่ผ่านไปฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะแต่ว่า คือผมว่าทุกวิวในเนี้ยมันเป็นวิวที่สวยหมดเลยเว้ยในเวลามองนอกหน้าต่างไปอะมองเห็นไอ้เจ้าลุดวิกบ้างมองเห็นพวกไททัน60 เมตรบ้างอะไรเงี้ยว่าเป็นวิวที่สวยฮะสวยชิบหายเลย นั่นแหละฮะ ตรงนี้ก็จะวิวด้านหน้าเนาะโอเคเราลงไปกันเลย จึ๊บ อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะข้ามไปในฝั่งนู้นกันเลยนะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆเลยก็คือไอ้เจ้าสะพานนี้ฮะนี่ ไอ้เจ้าสะพานเนี้ยมันเป็นสะพานที่ผมอ่ะใช้เวลาสร้างนานแบบนานเหี้ยๆเลยอ่ะ กูต้องใช้เหล็กปั๊มซีเมนต์มาโอ้โหเยอะมากเลยฮะกว่าผมจะทำเจ้าสะพานนี้ได้นะ นี่เราจะดูคือมันไม่ทำง่ายๆด้วยผมต้องมานั่งต่อทรงต่อเสาอะไรพวกนี้นะผมจะทำได้ไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่เหนื่อยเลยฮะอ๋อแล้วก็จะโมเดลนี้นะทุกคนจะเห็นผมว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นกันมาหลาย part แหละ คือเจ้าโมเดลตัวนี้มันเป็นบอสเราสามารถเสกได้นะจากไอ้ mod Free Order Plus นะ วิธีมันเสกยังไงก็ลองไปหาวิธีการใช้เอาเองนะกูก็ไม่ขี้อธิบายเหมือนกันช่างหัวมึงไอ้เหี้ย เก็บมา แล้วก็ในโซนนี้นะครับนี่สังเกตดูมันจะมีโดมด้วยฮะ ในโซนนี้ก็จะเป็นโซนในการเลี้ยงสัตว์ของเรานะซึ่งในโซนนี้มันก็จะมีสัตว์เยอะกว่าฝั่งนู้นนะเพราะว่าฝั่งนี้คือเราเลี้ยงสัตว์แบบแท้ๆเลย ซึ่งการจัดวางผมว่ามันก็ค่อนข้างสวยนะเอ้ยโอเคโอเคเอ้ยเอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรกูแม่งคำรามใส่กันอะไรเงี้ย ไอ้เจ้าไคเทนกับไกอาเนี่ยแม่งชอบคำรามใส่กันแล้วมันเป็นเหี้ยอะไรปล่อยไปฮะ ในโซนนี้จะเป็นโซนของพวกตัวมอนฮันต่างๆนะก็เป็นพวกตัวอะไรก็ดูๆจำๆกันเอาฮะกูก็ ขี้เกียจไล่ชื่อให้ฟังเหมือนกัน เย้ โดยในนี้มันก็จะตกแต่งในแนวเป็นเหมือนป่าย่อมๆนะก็ไม่ใช่ป่าที่รกอะไรมากครับก็เป็นป่าที่พอเปิดให้เห็นข้างนอกๆอยู่เนาะ ก็จะมานี้นะก็คือตอนนี้ตรงนี้ก็จะมีทุกตัวที่เราเคยจับกันมาเลยนะฮะลองไล่ๆดูก็ได้นะตัวไหนมาจาก part ไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ดีนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของบอสนะ เจ้าไก่อาโนนอันนี้ก็เป็นเมกตามาโลบาริออด อันนี้อิกดาซิล แล้วก็เจ้าเบฮิมอสนะนี่ก็อยู่นี่กันหมดเลยครับมาโคก็อยู่นะ แล้วก็เจ้าซาฟี่นะหรือว่าเจ้าตัวลูกรักของเรานะที่เป็นตัวที่พาลุยทุกภารกิจจริงๆแล้วก็ตรงนี้นะโหตรงนี้พลาดไม่ได้เลยผมบอกนะผมชอบเอฟเฟกต์ของเจ้ากิโดล่ามากเลยคือแม่งสวยอ่ะดูดิคือมีสายฟ้าขึ้นแต่แถวนี้แม่งดูขลังกันเยอะเลยฮะ เพราะเนี่ยดูแบบดูมุมมองโดยรวมมันก็ใช้ได้นะ มา แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองปรับกลางคืนให้ดูนะ The time of day เอาสัก4 ทุ่มแล้วกัน โอเค ในโซนนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะเพราะว่า พวกสัตว์ตัวมันสูงฮะแล้วไฟมันไม่ค่อยจะถึงแล้วงั้นผมผ่านเลยแล้วกันนะ งั้นเรามาดูในโซนนี้กันบ้าง โอ้ในโซนนี้ผมว่ามันเป็นแสงที่สวยดีนะแบบเป็นไฟสีเหลืองอะไรพวกนี้ ก็เข้ากับสไตล์บ้านของเราดีนะเพราะบ้านเรามันก็เป็นแนว บ้านทองแดงนะมันก็ต้องเข้ากับไฟสีเหลืองนี้แหละฮะ ในโซนตลาดด้านล่างนี้ก็ ดูเป็นยุคกลางดีฮะดูเป็นยุคที่ยังไม่ค่อยมีไฟฟ้านะก็เลยต้องใช้เป็นคบเพลิงไปก่อน ก็ถือว่าดูดีนะฮะอ๋อเป็นไง โอ้แล้วแบบท้องฟ้าสีมาที่ถูกดูดีเนี้ยเป็นแล้วก็ผมชอบมากเลยไอ้เจ้าต้นไม้ที่อยู่บนบ้านเนี่ยเพราะต้นไม้ที่อยู่บนบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ ทำให้บ้านเรามันดูสวยขึ้นมากเลยฮะโคตรเท่อะ แล้วก็เจ้าฟาตาลิสก็อยู่ข้างบนนะอย่างที่ทุกคนสังเกตกันไปแกส่วนข้างในมันก็ไม่มีอะไรมากครับมันแค่เพิ่มความแสบตาให้เฉย คือผมก็แค่จะทำมาน้อยนะในส่วนของฐานทัพในซีรีส์เนี้ยผมเน้นไปที่การตกแต่งภายในการอะไรอย่างนี้มากกว่าให้มันดูมี story มีเรื่องราวมีเยอะเนาะ แต่เรื่องอาณาเขตผมไม่ได้สร้างมันกว้างมากนะฮะ ก็จะมานั้นฮะสำหรับการรีวิวฐานทัพในซีรีส์นี้ของเรานะแล้วก็สำหรับซีรีส์มอนฮันนี้ก็ได้ปิดโปรเจกต์อย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับทุกคนก็บอกนะว่าตลอด30 ตอนที่ผ่านมานี่ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะมันแล้วก็เล่นเพลินมากๆเลยฮะคือส่วนตัวผมว่าเป็นคนที่ชอบมอนฮันอยู่แล้วนะตอนนี้ผมก็ซื้อไอ้เจ้ามอนฮันเวิลด์กับไอบอลมาเล่นแล้วมันเป็นเกมที่โคตรจะติดพันเลยฮะแล้วโคตรสนุกด้วยแล้วพอเราได้มาเล่นใน ARK เนี่ยให้จับให้สะสมอะไรเงี้ยสำหรับผมก็ ค่อนข้างจะชอบนะผมว่าเป็นตัวจากมอนฮันมันเป็นตัวละครให้ดู unique เนี่ยคือทุกตัวมัน unique หมดเลยฮะมันไม่มีตัวไหนที่มาดูน่าเบื่อเลยแล้วก็พวกการต่อสู้พวกวงพวกบอสอะไรพวกนี้มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมันมากๆเลยฮะทุกตัวเลยฮะผมว่าไอ้เจ้า7ตัวของซีรีส์นี้เป็นบอสที่มันมากทุกตัวเลยฮะเอาจริง3ตัวแรกมันก็ค่อนข้างจะชิลแหละฮะแต่ว่าพอ4ตัวหลังอะตั้งแต่คุชาขึ้นมาโอ้โหแม่งเป็นตัวที่โคตรจะตึงเลยฮะใครที่อยากรู้ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปของเจ้าตัวพวกนี้ดูนะว่าตีมันแต่ละครั้งนี่แม่งตึงขนาดไหนนะแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันโคตรเลยฮะโอเคครับทุกคนก็สำหรับซีรีส์ ARK มอนฮันนี่ก็ปิดโปรเจกต์เป็นทางการไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับใครชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะเพราะถึงตอนนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่นะว่า ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งการปรากฏตัวของเจ้าซาฟี่อัลบาแล้วก็ฟาตาลิสเนี่ยซึ่งมันเป็น3ตัวจากโลกทะเลทรายที่เราเคยผ่านมาแล้วเว้ยสิ่งที่ผมสงสัยก็คือตอนเจ้าซาฟี่โผล่มาผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญแหละมั้งแต่พอเจ้าฟาตาลิสกับอัลบาโผล่มาเนี่ยแล้วยิ่งมันเป็นตัวเดิมจากในโลกเก่าด้วยนะซึ่งเพื่อที่จะคลายปมปัญหานะผมจะเดินทางไปพิสูจน์อะไรบางอย่างแล้วกันนะทุกคน โอเคผมลองทบทวนดูนะตั้งแต่เจ้าซาฟี่ อัลบาฟาตาลิสที่มันโผล่มา3ตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่าทุกอย่างแบบทุกที่ทุก element ที่มันโผล่ออกมาเนี่ยมันมีเบาะแสที่เชื่อมโยงมาในบริเวณนี้นะฮะ แต่พอผมมาแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะมีเงื่อนงำหรือมันมีปริศนาอะไรอยู่เบื้องหลังอะไรเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะหรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือเปล่าครับที่เจ้าสามตัวนั้นมันแค่โผล่มาจากโลกเดียวกันหรือถ้าเกิดมีอะไรอยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรฮะที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้มันต้องเป็นอะไรฮะที่มีพลังมากพอทำเรื่องแบบนี้ได้เอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยหรือว่าจะเป็นมัน เชี่ย ไอ้เชี่ยนี่เหรอวะมึงใช่ไหมคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ในสุดกูก็รู้นะว่าเป็นมึงนี่เองที่แม่งอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดเป็นมันนี่เองครับทุกคนกูก็ว่าอยู่ว่าแม่งต้องเป็นใครวะที่มีพลังมากถึงขั้นสามารถย้ายพวกมังกรจากโลกเก่าเนี่ยมาไว้ในที่แบบนี้ได้นะแล้วคนคนนั้นมันต้องรู้จักผมแล้วมันก็ต้องเป็นคนที่ยังรอดอยู่เป็นมันนี่เองฮะ
You will always have a special place in my black heart.
มาถ้ามึงคิดว่ามึงจะมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตในตอนนี้นะกูบอกเลยมันไม่ง่ายเว้ยน้องมางั้นเมื่อกูต้องมา rematch กันหน่อยแล้ว มากูอยากเตะตูดลงมานานแล้วเว้ยเคียเนี่ยมาเตรียมรับเพิ่มโลกันกูได้เลยน้องไป